สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมรายการสี่แยกข่าวมาติดตามข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารค่ะยังคงเกาะติดสำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะสำหรับจังหวัดมุกดาหารเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ห้องประชุมแก้วมุกดาศาลากลางจังหวัดมุกดาหารนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้เป็นประธานในการประชุมศูนย์บัญชาการกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมุกดาหารโดยมีคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามและประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารค่ะหลังพบผู้ป่วยสะสม4รายเพื่อที่จะหามาตรการป้องกันและแก้ไขไม่ให้มีการแพร่ระบาดในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะคะรวมถึงข้อสั่งการจากรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคด้วยค่ะสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ณ วันที่ 30 มีนาคม 2563 มีผู้ป่วยสะสม 4 ราย ยังไม่มีผู้ป่วยนับตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมเป็นต้นมา โดยแยกเป็นข้าราชการบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขรวม 3 ราย ประชาชน 1 ราย ผู้มีอาการเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคสะสม 135 ราย ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่พบเชื้อ 130 ราย รอผลตรวจ 1 ราย ผู้เดินทางจากเขตโรคติดต่ออันตราย จีน เกาหลีใต้ อิตาลี อิหร่าน ทั้งหมด 32 ราย เฝ้าระวังครบ 26 ราย คงเหลือ 6 ราย ผู้เดินทางจากประเทศที่มีการระบาดต่อเนื่องและอื่นๆทั้งหมด 48 ราย เฝ้าระวังครบ 28 ราย คงเหลือ 20 รายค่ะและผู้เดินทางจากกรุงเทพมหานครปริมณฑล 1,427 ราย มีอาการเข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง 2 ราย ตรวจไม่พบเชื้อค่ะทั้งนี้ส่วนหนึ่งนั้นเป็นผลมาจากการที่จังหวัดมุกดาหารได้มีการออกมาตรการเข้มทั้งการออกคำสั่งให้ส่วนราชการได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคและประกาศขอความร่วมมือประชาชนในการเฝ้าระวังสังเกตอาการของโรคณที่อยู่อาศัยหรือบ้านพักของตนเองอย่างน้อย 14 วันการค้นหาบุคคลเสี่ยงที่จะต้องเข้ารับการสังเกตอาการและเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลการตั้งจุดตรวจจุดสกัดจุดคัดกรองตั้งแต่ต้นทางก่อนเข้าสู่จังหวัดมุกดาหารทั้งจากรถโดยสารและรถยนต์ส่วนบุคคลรวม 14 จุดอย่างเข้มงวดค่ะรวมถึงการขอความร่วมมือประชาชนไม่ให้ออกจากบ้านโดยไม่มีความจำเป็นและหากมีความจำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งรวมถึงมาตรการอื่นๆเช่นการปิดสถานบริการบันเทิงร้านสะดวกซื้อเปิดให้บริการประชาชนไม่เกิน 22 นาฬิกาและการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในการป้องกันโรคโดยใช้ระบบห่างทางสังคมหรือ Social Distancing คือการอยู่ห่างกันไม่น้อยกว่า 1 เมตรกินร้อนช้อนตัวเองล้างมือบ่อยๆซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารและสถานประกอบการเป็นอย่างดีค่ะกลับไปติดตามข้อมูลข่าวสารที่ห้องส่งกันต่อค่ะ